เสกโลโซถอนตัวคอนเสิร์ตติ๊กชิโร่ชาวเน็ตถกสนั่นแนะทางออกให้ เกิดดราม่าร้อนระอุจนได้ สืบเนื่องจากติ๊กชิโร่โพสต์ชวนทุกคนมาร่วมสนุกในงานคอนเสิร์ต ด้วยรักและห่วงใยวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้พร้อมจ้อความระบุว่า มากันเยอะนะครับขอบคุณครับ พบว่ามีศิลปินชื่อดังเสกโลโซร่วมงานด้วย โดยด้านอินสตาแกรมของพี่เสกซีโคลซูฟิเชียลโพสต์ประกาศบอกว่า ผมมาคิดอีกทีขอโทษนะครับขอไม่ร่วมงานนี้ เพราะชีวิตเด็กสองคนกับเงินสองร้อยล้านก็ยังไม่สามารถทดแทนได้คุณเมาทำให้เด็กสองคนตายจากอกพ่อกับแม่ ผมคิดอีกทีถ้าเป็นลูกผมผมก็คงไม่ยอมเหมือนกัน ท่ามกลางชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นอาทิพี่เสกจะไม่ให้โอกาสพี่ติ๊กหน่อยหรอครับอาวววเรื่องงงง อย่าซ้ำเติมกันเลยครับเหตุการณ์คือประมาทร่วมกันแต่อีกฝ่ายเสียชีวิต เอางี้ดีกว่าพี่เสกหรือพี่การ ลองถามพี่ติ๊กก่อนว่าคอนเสิร์ตนี้เงินรายได้ทั้งหมดให้ครอบครัวเหยื่อที่เสียชีวิตไหมถ้าเป็นแบบนั้นพี่เสกควรเข้าร่วมครับแต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นควรปฏิเสธครับเป็นต้น